สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนพฤษภาคม 2563 นี้นะครับเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักกับการอ่านไพ่พยากรณ์โดยรวมให้กับชาวราศีสิงห์และก็ลัคนาสิงห์นะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของไพ่พยากรณ์กันนะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนว่าการอ่านดวงครั้งนี้เป็นการอ่านโดยภาพรวมของชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์นะครับอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนื่องจากเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงบุคคลใครที่ต้องการดูดวงบุคคลก็ต้องไปแอดไลน์เท่านั้นนะครับถึงจะตอบได้ว่าเป็นดวงของคุณอีกอย่างหนึ่งนะครับคือให้ดูเป็น guideline แล้วก็แนะนำให้แล้วกันนะครับว่าคุณควรที่จะเดินไปทิศทางไหนเพื่อให้สอดคล้องกับดวงสถานการณ์ปัจจุบัน เราจะมาดูทิศทางของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะครับไพ่ใบแรกประจำตัวของคุณได้เป็น Six of Swords เกิดขึ้น Six of Swords เนี่ยเป็นไพ่ของการที่อาจจะบ่งบอกว่าคุณอยู่ในภาวะของความที่เหมือนกับทุกข์ใจก็แล้วแต่หรืออาจจะมีความกังวลใจหรือทุกสิ่งทุกอย่างการรอคอยมันอาจจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเพราะว่าไพ่ Six of Swords เป็นไพ่ของการที่คุณอาจจะ ค่อยๆหลุดพ้นจากพันธนาการจากบางสิ่งบางอย่างหรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยใจวิตกกังวลเครียดหรือว่าอาจจะเป็นภาวะของความที่อาจจะมีในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับในเรื่องของ ปัญหาเพื่อนร่วมงานปัญหาเจ้านายหรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่ กับ เงินทองความรักมันจะค่อยๆคลี่คลายและเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี Six of Swords เนี่ยเป็นไพ่ของการที่เหมือนกับคุณผจญกับสิ่งที่มันไม่ดีมาครึ่งหนึ่งละเหลืออีกครึ่งหนึ่งที่มันอาจจะค่อยๆพัฒนาและเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีได้บางทีแล้วเราไม่สามารถตอบได้นะครับว่าคนทุกคนมันไม่เหมือนกันแต่โดยรวมเนี่ยชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่จะจบทุกสิ่งทุกอย่างลงมีไพ่10ดาบเกิดขึ้น มีโอกาสที่จะจบทุกสิ่งทุกอย่างลงและเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นทุกอย่างจะถูกเยียวยาจิตใจทุกอย่างจะสามารถเริ่มต้นใหม่หรือทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะ เปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้จริงๆมันจะดีไม่ดีอยู่ที่ทิศทางของคุณเป็นคำตัดสินใจอีกครึ่งหนึ่งไพ่บอกมาแล้วว่าครึ่งหนึ่งมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีถ้าตัวคุณเองทำทุกอย่างให้มันดีมันก็จะดี 100% แต่ถ้าเกิดไพ่บอกว่ามันดีแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่ทำเราไม่จบเรายังยืดเยื้อยังเลื้อรังคาราคาซังยังไม่ปล่อยวางแสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังจะร้ายต่อไป ดังนั้นมันมี2ทางเลือกให้เลือกนะครับเราไม่ได้พยากรณ์แบบเหมือนกับดั่งตาเห็นว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ 100% มันอยู่ที่การกระทำของตัวคุณเองเป็นคนเลือกด้วยดังนั้นถ้าอยากจะให้จบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันยืดเยื้อเรื้อรังมาในอดีต หรือในปัจจุบันมันก็จะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของดาวเสาร์นั้นเป็นเกษตรอยู่ในราศีภพเรือนอริมันทำให้ตัวตนของตัวคุณนั้นมีการวางแผนหรือมีการพัฒนามีการต่อยอดบางสิ่งบางอย่างการแก้ไขปัญหาที่ถูกจุดหรืออาจจะไปจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างบริหารจัดการแล้วเหมือนกับแก้ปิดรูรอยช่องโหว่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็จะมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะสามารถแก้ไขได้เนื่องจากมันมีไพ่10ดาบมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีก็หมายความว่าคุณจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงและจบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างอุปสรรคปัญหามันก็จะเคลียร์ได้ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดข้อที่เสียอาจจะหมายความว่าคุณอาจจะต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปก่อนคุณถึงจะได้ดีภายหลังอันนี้คือเป็นข้อเสียนิดนึงของไพ่10ดาบนะครับแต่ก็ไม่ต้องกลัวเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นในลักษณะของ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนกับว่ามันก็ต้องเจอกับทุกๆคนอยู่แล้วในช่วงของ การใช้ชีวิตประจำวันถูกไหมครับประมาณนี้เนาะก็ไม่ต้องไปซีเรียสจริงจังกับตรงนั้น และไพ่ Six of Swords แล้วก็เป็นไพ่ Ten of Swords เนี่ยเกิดขึ้นมันบ่งบอกเลยว่าคุณต้องระมัดระวังกับในเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ อิทธิพลดาวเสาร์ดาวอังคารดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรอยู่ในเรือนอริช่วงที่ผ่านมานะครับในจนถึงวันที่1พฤษภาคมแล้ววันที่1พฤษภาคมดาวอังคารจะย้ายขึ้นไปที่เรือนปัตตนิไปเล็งกับลัคนาของตัวคุณเองนะครับและดาวเสาร์ก็เป็นเกษตรอยู่ในเรือนอริหมายความว่าคุณต้องระมัดระวังกับในเรื่องของสุขภาพอนามัยบางทีอาจจะมีในเรื่องของความดันโลหิตนะครับหรือในเรื่องของความดันเลือดหรือในเรื่องของ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของลมนะครับอาจจะมีลมตีขึ้นหัวอันนี้ปวดหัวปวดศีรษะได้ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังหรือเลือดอาจจะมีความผิดปกตินิดนึงก็ต้องตรวจเช็คกับในเรื่องของสิ่งเหล่านี้และ10ดาบก็หมายถึงโรคภัยไข้เจ็บของคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการที่ต้องรักษาตัวหรือรักษาพยาบาลนะครับหรือต้อง มีเกณฑ์ของการที่ต้องเจ็บป่วยต้องดูแลรักษาพยาบาลได้นะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังเพราะดาวเสาร์นั้นเป็นเกษตรในเรือนอริอริหมายถึงอุปสรรคปัญหาหรือในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะรักษาหายได้เพราะเป็นเกษตรนะครับคือความมั่นคงก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอาจจะมีในลักษณะของมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการดูแลรักษากับตัวคุณเองได้เช่นกันนะครับมี Six of Pentacles และมี Nine of Pentacles อาจจะมีลักษณะของการใช้จ่ายค่อนข้างมากนิดนึงนะครับหรืออาจจะมีลักษณะของการเงินนั้นเข้ามาเยอะแต่ก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันเนื่องจากดาวพุธนั้นโคจรคือดาวการเงินนะโคจรค่อนข้างรวดเร็วเลยนะครับโคจรไปที่ราศีเมษราศีพฤษภแล้วก็ราศีมิถุนไปเป็นเกษตรภายหลังแสดงว่าคุณอาจจะมีลักษณะของการเงินที่ดีแหละแต่มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนิดนึงอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของ รักษาพยาบาลหรือค่าใช้จ่ายกับในเรื่องของคุณอาจจะใช้เงินเปลืองโดยใช่เหตุ หรือคุณอาจจะอยากได้ตามอารมณ์ความรู้สึก หรือเช่นบางคนอาจจะต้องมีการแบกภาระมันแล้วแต่บุคคลว่าอยู่ในปัจจัยไหนประมาณนี้แต่ก็ควรต้องระมัดระวังเรื่องการใช้เงินนิดนึงเท่านั้นเอง แต่การเงินของคุณยังถือว่าโอเคนะครับ9เหรียญหมายถึงว่าการเงินที่อยู่ตัว การเงินที่อาจจะมีลักษณะของการเงินที่ยังมีพอหมุนไปได้นะครับ คือเราก็ไม่รวมกับเรื่องของภาวะของโรคระบาดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดคุณเอาไปรวมเนี่ยยังไงคุณก็ไม่ทางดีอยู่แล้วแหละ แต่บางคนยังถือว่าดีในลักษณะของบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่ทำการเงินแบบว่ายังไม่ได้ปิดหรือผลกระทบกับในเรื่องของโรคระบาดหรือในเรื่องของภาวะของเศรษฐกิจมาก ก็ยังสามารถพอเจริญเติบโตแล้วก็หมุนเงินได้นะครับ แล้วมี Six of Pentacles หมายความว่าคุณอาจจะมีลักษณะของการที่ได้รับ ในลักษณะของ เงินสินไหมหรือลักษณะของการเงินที่ได้รับจากรัฐบาลเข้ามาบางคนก็ได้เช่นกันนะครับ คือเหมือนกับได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนนั่นแหละจากภาครัฐ หรืออาจจะเป็นการสนับสนุนกับในเรื่องของธนาคาร การกู้เครดิตสินเชื่อต่างๆ ก็จะอนุมัติแล้วก็เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะให้กู้ออกนโยบายเงินกู้ที่เป็นแบบดอกเบี้ยต่ำ 1% อะไรประมาณนี้ก็อาจจะมีเข้ามาประมาณนี้ทำให้ตัวคุณนั้นยังพอมีสภาวะของการเงินนั้นหมุนไปได้บ้างนะครับ แล้วก็มีลักษณะของ Nine of Pentacles ก็คืออาจจะมีช่องทางในเรื่องของการหาเงินแบบใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นกันนะครับ ก็รายจ่ายก็บริหารจัดการให้ดีแล้วกัน บางสิ่งบางอย่างยังคงต้องจ่ายต่อไป อย่างสมมติว่าใครเป็นหนี้อย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีลักษณะของการที่แบบว่าต้องชำระดอก แต่ว่าเขาจะลด ในเรื่องของเงินต้นให้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ว่าจะดีเสมอไป เพราะยังไงก็ต้องจ่ายดอกอยู่ ประมาณนี้มันก็ต้องมีเงินที่ยังต้องรั่วไหลออกไปบ้าง ก็ต้องทำใจ เพราะมันเป็นภาวะของเศรษฐกิจทุกคนก็ต้องเจอนะครับ หรือเป็นภาวะของภัยที่เป็นโรคระบาดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็พยายามอดทนไว้ฟ้าใหม่ยังมี เราก็ยังมีโอกาสที่จะกอบโกยทุกสิ่งทุกอย่างได้อีกครั้งนะครับ อิทธิพลของการงานกันบ้าง อิทธิพลของดาวการงานเนี่ยก็คือดาวศุกร์โคจรเป็นเกษตรนะครับ ก็ทำให้ชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์อาจจะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานได้สำหรับบางคนนะ ถ้าบางคนนั้นอาจจะมีดาวคู่ศัตรูเข้าไป มันเลยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานแทนที่จะมีความมั่นคงนะ เพราะว่าบางทีแล้วคุณอาจจะแบบใครทำธุรกิจที่พอไปได้ คุณก็มีโอกาสที่จะมีการเจริญเติบโตได้บ้าง แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าหวือหวาสักเท่าไหร่ บางคนมีคอมเมนต์เข้ามาว่าเปลี่ยนงานแล้วก็ดีด้วย บางคนอยู่ในภาวะของเศรษฐกิจที่ไม่ดีแล้วก็โรคระบาดแบบนี้ ยังมีคนที่โชคดี ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณมีโอกาสและช่องทางนะครับบางทีเราก็ต้องเติมความรู้หรือทักษะทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้เช่นกันเพื่อที่คุณนั้นจะได้เอาไปสอบหรือเอาไปทำให้มีกับการเจริญเติบโตในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นหรืออาจจะต้องไปพัฒนาในเรื่องของทักษะบางสิ่งบางอย่างเพื่อทำเป็นรายได้เสริมอะไรประมาณนี้คุณก็สามารถขยับขยายแล้วก็เจริญเติบโตได้จาก3ไม้เกิดขึ้น ตอนนี้เท่าที่ดูมันก็อาจจะเป็นลักษณะของการขายในโลกออนไลน์เท่านั้นที่อาจจะค่อนข้างยังโอเคอยู่ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้ดี 100% เหมือนสมัยก่อนเพราะว่ายังไงก็ยังมีช่องทางของคนที่อาจจะมี ราย จ่ายที่อาจจะแบบว่าเยอะแต่รายรับมันน้อยมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างใครๆเขาก็ขายกันหมดคนซื้อเลยน้อยลงอะไรประมาณนี้มันก็อาจจะทำให้คุณนั้นยังดำเนินธุรกิจ ไปอาจจะลำบากนิดนึงแต่มันก็ยังมีโอกาสมีช่องทางที่คุณจะขยับขยายจาก2ไม้ที่มีอยู่และมี1ไม้ที่ขยับขยายและมีผลิดอกออกผลหมายความว่าคุณรอไปสักพักหนึ่งนะมันอาจบางทีมันอาจจะเป็นวิกฤตก็จริงแต่มันก็อาจจะมีโอกาสที่ทำให้คุณนั้นสามารถที่จะเดินเติบโตหรือพัฒนาต่อยอดไปได้อีกครั้งหนึ่งคุณไม่ต้องรีบแล้วก็ไม่ต้องเร่งมากจนเกินไปนะครับ Nine of Wands เกิดขึ้นคืออัศวินถือไม้ บางทีคุณอาจจะ ใช้ในเรื่องลักษณะของการที่ร้อนอกร้อนใจกับในเรื่องของการงานบ้างเพราะว่าคุณอาจจะวิ่งเต้นหางานโดยเต็มที่เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันอาจจะเป็นภาวะของการ ปลดพนักงานหรือว่าอาจจะตกงานหรืออาจจะมีปัญหาเรื่อง หลายอย่างกับการงานค่อนข้างเข้ามาเยอะเลยทีเดียวผมก็เข้าใจนะแต่ว่าก็อยากให้คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกสิ่งทุกอย่างบางทีเราก็ต้องใช้ในเรื่องของ partner หุ้นส่วนที่ต้องมามีบทบาทช่วยกับตัวคุณเองได้เช่นกันนะครับบางทีคุณอาจจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณได้หรือมีคนมาคอยให้การสนับสนุนกับตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเรือนสุภะเนี่ยมาเล็งลัคนาของตัวคุณอาจจะมีความสำเร็จกับเรื่องของหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามที่จะมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณได้การงานก็ค่อยๆพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้แบบก้าวกระโดดนะครับถ้าเกิดคุณคิดหรือปิ๊งไอเดียบางสิ่งบางอย่างได้บางทีแล้วมันอาจจะเป็นจังหวะที่คุณนั้นเปลี่ยนหรือพลิกผันได้นะครับเพราะว่ามันอาจจะถึงจุดจบที่คุณนั้นต้องเปลี่ยนแปลงแล้วคุณก็ต้องอาจจะต้องใช้ระยะเวลาของการเปลี่ยนแปลงสักนิดหนึ่งนะครับ เศรษฐกิจหรือว่าการงานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะยังไม่พร้อมมีเจ็ดดาบเกิดขึ้นคือบางทีมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้เติมเต็มกับความรู้สึกของตัวคุณเท่าที่ควรทั้งหมด 100% แต่บางทีเราอาจจะพลิกโอกาสบางทีเราอาจจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้จาก8ดาบคือการทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีการเจริญเติบโตมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีบางคนอาจจะมีคอมเมนต์มานะครับว่า ตกงานเปลี่ยนแปลงงานหรืออาจจะแบบว่าไล่ออกจากงานจะทำให้มันดีได้ยังไงทุกอย่างมันไม่ได้ดีได้วันสองวันนะครับเราต้องใช้สติในการดำเนินชีวิตและหาให้ได้ว่าเราควรจะเปลี่ยนแปลงหรือจะ โน้มเอียงไปทิศทางใดถ้ามันมีโอกาสมันก็จะต้องวิ่งเข้าหาเราเองแหละเราก็แค่คว้ามันไว้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมีการเริ่มต้นในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นจากหนึ่งถ้วยมันเป็นความรักมันเป็นความหวังที่คุณสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีจากหนึ่งถ้วยได้นะครับและทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีคนมาช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณหรือมีคนให้โอกาสกับตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่ง จำไว้นะครับวิกฤตมีโอกาสเสมออยู่ที่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงมันได้แค่ไหนหรือเราจะรับมันได้แค่ไหนเราจะมีสติในการทำได้มากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในลักษณะของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะครับในช่วงของเดือนพฤษภาจะมีการเปลี่ยนแปลงความรักความสัมพันธ์เป็นเช่นไรจะไกด์ไลน์ให้ก่อนนะครับ ขอไพ่3ใบ ความรักความสัมพันธ์นะครับอาจจะยังอยู่ในโหมดของความไม่ชัดเจนนะมีไพ่7ดาบเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งมันมีไพ่ของกันที่อาจจะเหมือนกับไม่ค่อย เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอาจจะยังมีความไม่ชัดเจนบ้างในบางครั้งเนื่องจากอิทธิพลของดาวอังคารโคจรเข้ามาเล็งกับลัคนาของตัวคุณเองอาจจะมีความรักความสุขความหวังที่อาจจะยังไม่ค่อยเหมือนเดิมหรืออาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องรอคอยความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากไพ่7ดาบเนี่ยเป็นไพ่อะไรที่เหมือนกับว่ายังไม่ค่อยชัดเจนเลยมันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่มันอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางมากสักเท่าไหร่แต่ว่า ก็อยากจะบอกชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังคงต้องอดทนนะครับและก็พยายามเหมือนกับทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางทีคุณอาจจะยึดติดกับความรักความสัมพันธ์มากเกินไปสี่เหรียญปรากฏขึ้นโดยที่คุณอาจจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหรือไม่ยอมที่จะทำอะไรที่มันเหมือนกับว่าออกนอกกรอบเลยคุณยังคิดอยู่ในแบบอะไรที่นั่นเดิมๆแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยยังดูไม่ชัดเจนเหมือนเดิมถ้าเราเปลี่ยนแปลงไปซะจบทุกสิ่งทุกอย่างไปซะอย่าไปยึดติดกับมันมากเกินไปแล้วคุณก็มีโอกาสจะมีการจบแล้วพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มันก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้ยังมีโอกาสของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆถ้าเกิดคุณไม่ยึดติดมันมากเกินไปคุณก็มีโอกาสที่จะยังเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้อะไรที่มันยืดเยื้อคาราคาซังเราก็จบมันไปและทุกอย่างมันก็จะดี นะครับบางทีเราอาจจะปล่อยไม่ได้แหละเพราะว่าเราอาจจะยังยึดติดกับในเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้ามมีไพ่เลเวอร์เข้ามาด้วย นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะมีตัวเลือกเข้ามาหรือมีคนเข้ามาหาตัวคุณมากกว่า1คนด้วยนะครับเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์หนึ่งในนั้นมีโอกาสที่จะเป็นคนที่เป็นคู่ของคุณได้เนื่องจากดาวราหูหรือดาวคู่ของคุณนั้นโคจรอยู่ในเรือนราศีมิถุน แล้วก็เป็นตำแหน่งที่เป็นเรือนลาภะด้วย นั่นหมายความว่าคุณอาจจะยังมีโชคมีลาภกับในเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้ามได้นะครับ หรือยังมีคนที่จะมาเติมเต็มกับความรักความสัมพันธ์กับตัวคุณได้ ขอให้คุณเปิดใจที่จะรอคนที่จะ เข้ามาหาตัวคุณ ประมาณนี้ เพราะ1ถ้วยมันเป็นการเริ่มต้น 2ถ้วยมันคือความรักที่จะลงตัวภายหลัง หรือบางทีคุณอาจจะได้คอมมิตที่ดีต่อกัน ขอให้คุณอดทนและ เหมือนกับรอคอยกับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยสติความคิดและก็ทัศนคติในมุมบวก แต่ว่าราชินีถือถ้วยเนี่ยมีข้อเสียคืออาจจะคิดในแง่ลบบ้าง มันก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกับการเยียวยาจิตใจ เพราะว่ามันอยู่ในสภาวะของความที่คุณอาจจะยังยึดติดอยู่ แล้วก็ยังไม่ชัดเจน คุณก็เลยยังแกว่งอยู่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรืออาจจะแสวงหาความรักใหม่ๆ คุณอาจจะได้ความรักที่ดีเป็น2ถ้วย อาจจะเป็นคู่แท้เข้ามา เป็นโซเมทกับตัวคุณก็ได้ อาจจะเป็นระยะของการคบแบบนาน หรืออาจจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะ คอมมิตที่ดีต่อกันในอนาคตข้างหน้าก็จะเป็นไปได้นะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงต้องรอคอยและเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในช่วงของน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะครับ คุณอาจจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นในสิ่งที่ดีได้ ตอนนี้คุณก็พยายามสะกดข่มและอยู่ในภาวะของความรักความสัมพันธ์ที่เติมเต็มกับความรู้สึกของตัวเอง แล้วทุกอย่างมันก็จะส่งพลังงานบวกให้กับคู่ครองคนรัก แล้วก็มีโอกาสที่จะมีความสมหวังและมีคอมมิตที่ดีต่อกันได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ